สวัสดีค่ะคุณเพชร
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนา ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะคะ อ่า วันนี้พาสุดหล่อมาด้วย
สวัสดีครับคุณน้า
สวัสดีค่ะ
น้องปุณครับ นี่นะเพชร คุณน้าเป็นนักโภชนาการที่เก่งมากๆเลยนะครับ
ค่ะคุณนาวันนี้มีอะไรให้พี่ช่วย เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันนะคะ
อยากรู้ว่านาควรจะเตรียมอาหารแบบไหนยังไงให้ลูก ถึงจะมีประโยชน์และช่วยให้ลูกเจริญเติบโตอย่างแข็งแรงค่ะ
อาหารเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรจะใส่ใจให้มากๆ เพราะว่าอาหารเช้านะคะ นอกจากว่าจะให้พลังงานกับลูกแล้วนะคะ ก็ยังจะช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต เรียนรู้ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไหนคนเก่งบอกหน่อยสิครับว่าวันหนึ่งคนเก่งทำอะไรบ้างครับ
ผมตื่นตอนเช้า อาบน้ำ กินข้าว ไปโรงเรียนครับ ตอนเที่ยงก็เล่นกับเพื่อน ตอนบ่ายเรียนหนังสือ ตอนเย็นก็กลับบ้านทำการบ้านครับ
แล้วน้องปูนได้ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอะไรบ้างไหมคะ
น้องปุณมีเรียนว่ายน้ำค่ะ แล้วตอนเย็นๆแล้วก็ไปปั่นจักรยานด้วยกันค่ะ
เห็นไหมคะคุณนาว่าน้องปูนในวันหนึ่งเนี่ยเขามีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ น้องปุณเขาเป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรมค่ะ
เราก็ควรจะส่งเสริมให้ลูกได้รับพลังงานให้เพียงพอที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานจากอาหารมื้อเช้า ถ้าลูกชอบทานซีเรียลนะคะ คุณแม่ควรจะเลือกซีเรียลที่ทำจากธัญพืชโฮลเกรนนะคะ เพราะว่าธัญพืชโฮลเกรนจะให้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรต ได้วิตามินต่างๆ ได้แร่ธาตุต่างๆ แล้วก็ได้ใยอาหารด้วยนะคะ ค่ะ จากอาหารเช้าธรรมดาก็จะกลายเป็นอาหารเช้าที่มีคุณค่าทางโภชนาการ จะทำให้น้องปูนเนี่ยอารมณ์ดี แล้วก็มีแรงไปว่ายน้ำกับเพื่อนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ นาเลือกอาหารเช้าซีเรียลที่ทำจากโฮลเกรน ทุกๆเช้านาจะเตรียมซีเรียลโฮลเกรนกับนมไว้ให้ลูกค่ะ ลูกชอบเพราะอร่อย แม่ก็ชอบเพราะใช้เวลาทำไม่นาน แล้วก็ประหยัดเวลาในช่วงเช้าด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่มีความสดใส ร่าเริง มีชีวิตชีวา น้องปูนต้องทานอาหารเช้าทุกวันนะครับ แล้วก็มีผลวิจัยที่พิสูจน์แล้วว่าอาหารเช้าจะช่วยทำให้ผลการเรียนดีขึ้น เพราะว่าร่างกายและสมองตื่นตัวช่วยให้มีสมาธิในการเรียนมากขึ้นค่ะ
น้องปุณต้องทานอาหารเช้าทุกวัน อย่างงองแงไม่ทานอาหารเช้านะครับ
ช่วงประโยชน์ดีๆจากอาหารเช้า เนสท์เล่ ซีเรียลโฮลเกรน ข้าว แป้ง อยู่ในกลุ่มอาหารที่ควรรับประทานเป็นหลัก ตามคำแนะนำในการรับประทานอาหาร อาหารกลุ่มนี้เป็นแหล่งพลังงานของร่างกายและสมอง วิธีง่ายๆ คือ คุณแม่ควรเลือกรับประทานธัญพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการ อย่างธัญพืชเต็มเมล็ดหรือโฮลเกรนค่ะ